วันนี้ LivingRoomStudio นะครับ อยู่กับ Jackson JS Series ครับ ตัวนี้เนี่ยออกมาสักพักแล้วรู้สึกว่าจะได้รับความนิยมแบบพอสมควรนะครับ เนื่องจากสเปคอะไรแบบว่าการเล่นที่แบบ คือคือลักษณะของแบบ playability ดีมากอย่างเงี้ยก็คือขายดีมากนะครับ แล้วก็ผมก็ดันโชคดีไปได้ตัวสุดท้ายมาจากร้านแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมผมเลยพูดชื่อไม่ได้นี่ <laughs> รุ่นที่ผมถืออยู่นะครับ ชื่อรุ่น เจ เอส สามสิบสอง คิว นะครับ Arch Top ตัวท็อปหน้าก็จะมีความโค้งรับกับสรีระนะครับ แล้วก็ Q นี่ก็คือลายของ Queen Maple นะครับ มาดูที่สเปคนะครับ ไม้นะครับ ไม้ body นี่เป็นไม้ Poplar นะครับ แล้วก็ปะหน้าด้วยไอ้ Maple Queen Maple นะครับ คอจะเป็น Maple นะครับ fingerboard เนี่ยผมพูดจริงๆว่าน่าสนใจมากนะครับ คือดูเผินๆเนี่ยเหมือนพวก ebony หรือว่าเหมือน rosewood นะครับ จริงๆไม่ใช่เขาเรียกว่าไม้ amaranth เป็นเป็นอีกชื่อหนึ่งของ Purple Heart นะครับ ถ้าเป็นคนไทยเขาเรียกไม้ประดู่นะครับ หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะครับ คือที่ซื้อตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะมีกีตาร์ Floyd Rose ติดบ้านไว้สักหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งให้สเปคเป็น Floyd Rose License นะครับ ก็ผลิตโดย Jackson แล้วมีหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับปิกอัพก็เป็นปิกอัพ High Output ของ Jackson เองนะครับ งานใช้ได้ทีเดียวนะครับสำหรับกีตาร์ที่ผลิตเมืองจีนในยุคนี้นะครับ ก็คือถูกการควบคุมการผลิตโดย Jackson ยู เอส เอ นั่นเอง ซึ่งก็คือ Jackson ก็เป็นหนึ่งในบริษัทในเครือของ Fender นะครับสาธยายกันมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาลองเริ่มที่เสียง clean กันก่อนนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ปิกอัพตัว neck นะครับมาดูเป็นปิกอัพผสมนะครับ Neck Bridge มาดูเป็นปิกอัพตัว Bridge นะครับ ก็ถือว่า สำหรับผมนะความคิดเห็นสำหรับเจ้า Jackson ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าเสียง clean เนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ปกติในกีตาร์ระดับประมาณนี้คือปิกอัพเขาจะเน้นแรงไว้ก่อนนะครับ ก็เหมือนกับว่าเสียง clean มันจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ มันก็จะมีการแตกพร่ามันมีแบบความแบบไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่ผมชอบคือว่า Jackson เขาทำปิกอัพชุดนี้มาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้เล่นแนวที่มันไม่ต้องแรงก็ได้นะครับ ไม่เหมือนกับหน้าตาที่ดูดิบเถื่อนอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเล่นเพลงป๊อปเพลงอะไรก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวจะข้ามมาดูกันที่เสียงแตกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับเสียงแตกดู ส่วนมากถ้าคนดูรีวิว Floyd Rose เนี่ยก็ต้องอยากเห็นสิ่งนี้นะครับว่า มันเอาอยู่ไหมกับกับ Floyd Rose ลายเส้นจาก Jackson ตัวนี้นะครับ ผมว่าดีนะครับ ไม่เพี้ยนนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับเจ้า Jackson JS Series นะครับ เจ เอส สามสิบสอง คิว นะครับ ทางช่อง LivingRoomStudio ก็จะพยายามนะครับเข็นงานดีๆมีคุณภาพแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับถ้ารักกันชอบกันก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับหรือว่ากดไลค์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบก็เงียบไว้นะครับก็ไม่ต้องไปไม่ต้องบอกใครนะครับ ครับผมว่าวันนี้ผม LivingRoomStudio ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ